สวัสดีครับ จะมารีวิวนะครับผม Toyota 3 ห่วงปี 1993 นะครับผม รถพร้อมใช้งานครับคันนี้ เครื่องฟิสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับผม ภายในก็สวยนะครับเดิมๆคันนี้ กระจกไฟฟ้าครับขึ้นลงได้ปกตินะครับผม ให้ดูบอดี้รอบคันก่อนนะครับ ที่ปรับกระจกมองข้ามไฟฟ้านะครับผม เรามาชมภายในกัน อันนี้ภายในเดิมๆเลยนะครับสวยๆ อันนี้ยังไม่ล้างนะครับยังไม่ทำความสะอาดอะไรเลย นี่ครับเบาะสภาพเบาะ เบาะเดิมๆนะครับบอดี้เดิมๆกันนะครับ คันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับ เครื่องยนต์เดิมๆนะครับทรงหล่อๆนะครับ ล้อเป็นล้อขอบ15นะครับ เครื่องยนต์นิ่งๆนะครับผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหล ไอไม่มีนะครับ เดินทางไกลปกติครับ เล่มเอกสารชุดโอนครบครับผม ภาษี66นะครับสภาพดีครับประมาณนี้ครับผม ราคาเบาๆครับคันนี้ ราคาสำหรับคันนี้ราคาเอาไปที่ 35,500 ครับ 35,500 ครับเท่านั้น รถขับทางไกลได้ปกติครับพร้อมใช้งานครับ ดูรถได้ที่อยุธยาโรจนะครับ เบอร์โทร 080-329-1673 ครับราคาเบาๆ มาชมห้องเครื่องกันดีกว่าครับ อ้าวเปิดไปแล้วนี่นะ นี่ครับผมเครื่องแห้งๆเดิมๆเลยครับ ที่ฉีดฝนแตกนิดนึงนะครับผมครั้งนี้เดี๋ยวจะเปลี่ยนให้หรือ ลูกค้าจะไปเปลี่ยนเองก็ได้เดี๋ยวจะมีส่วนต่างลดราคาให้ ถ้าไปเปลี่ยนเอง ห้องเครื่องเดิมๆครับผม ใหม่ๆกิ๊กๆเลยแห้งๆครับผม น้ำไม่ดันครับคันไม่ไหลคันนี้ เป็นน้ำยาหล่อเย็นนะครับคันนี้ มาฟังเสียงเครื่องยนต์กันดีกว่าครับ นี่ครับ แบตเป็นแบตแห้งนะครับแบตเต็มๆเลยลูกใหม่ด้วยเพิ่งเปลี่ยนมานะครับ ดับเครื่องก่อนนะครับเดี๋ยวฟังเสียงไม่ชัด นะครับเดิมๆนะครับเดิมๆนะครับ สวยๆครับคันนี้ เบื้องต้นคันนี้ทำไปที่เก็บงานนะครับ เปลี่ยนน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์ นะครับ เช็คแบตเตอรี่ เช็คช่วงล่าง เช็คระบบเบรก นะครับคันนี้ ล้อมันยังใช้งานได้อยู่ผมเลยไม่เปลี่ยน ถ้าลูกค้าคันไหนอยากทำสวยก็ไปเปลี่ยนล้อนะครับรับรองสวยแน่นอนคันนี้ ภายนอกสีนะครับ สีสวยนะครับคันนี้เอาไปไม่ต้องเก็บงานเลยสำหรับสีนะครับ เอาไปใช้งานยาวๆครับคันนี้ซื้อไปแล้วไม่ต้องซ่อมแน่นอนคันนี้ ขับไกลได้สบายครับคันนี้ เมื่อวันก่อนครับ ขับจาก อยุธยาครับ ไปนครสวรรค์ ไปเที่ยวครับ ไปเที่ยว ไปหาสาว <laughs> โอเคนะครับ ใครหารถใช้งานไม่ผิดหวังครับคันนี้แน่นอน บริการส่งทั่วประเทศนะครับ ใกล้ไกลขอให้บอกนะครับ สนใจพูดคุยสอบถาม ได้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ